ชู้พอได้เผาเกาเงินพันมึงบอก
แล้วก็ต้มมกมื้ออื่น
โอ้เห็ดข้าวต้มมกเนาะ
อืม ตุมมกลงวัด
ก็ต้องตำข้าว สิตำเฮ็ดไม่ได้
คนเมืองลาวตำข้าวมีเป็นว่าแล้วเนาะตะไก่
โอ้ยมันก็สุดน้ำตะไคร้แล้ว อันนี้จะกะ
มาปลาเย็นก็ได้อะ
อุ้ยเอียนเอียน
นี่
อุ้ยเอียนทุกคน
ตัวไหนอีกโอ้โห
โอ้แสดงว่าเอียนคือกันน้องใดนี่ฮะ อ่ะ สบายดีทุกคนสบายดีตอนใกล้จะค่ำนะ เมื่อนี้ก็พากันมาใส่เบ็ดทุกคน ใส่เบ็ดนี่เฮาสิใส่ปะไว้เลยสักประมาณ
ตัวอย่าง
ตะเวนตกดินนะหรือว่าไกลๆสิค่ำตอนประมาณทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเฮาสิมายามทุกคนนะ เดี๋ยวอะไรกันนี่แหละ ทีมงานเฮามื้อนี้ มากันสี่คน สี่คนทั้งผู้ชายบ่ <laughs> นี่มีแต่ลานมันนะ ลานมันสามคน
เต็งน้ำมูที่คันสิบ
นี่ก็บ่ได้ไปใส่ไกลนะทุกคน ใส่แคมบ้านเลยนะ นี่ก็คือแถวหน้าเฮานี่แหละ เดี๋ยวสิได้ใส่ ตามแคมพายนี่ไปนะทุกคนเพราะว่า ปลานี่หลายๆนี่ทั้งปลาดุกปลาคอนะ นี่ดอกบัวก็กำลังเป็นนะ นี่ก็บ้านเลยทุกคนนี่แคมบ้านเลยนะ หน้านี่เป็นหน้าแคมบ้านนะ ซึ่งว่า ปลาช่วงนี้ ฝนตกเด้ทุกคนปลาแล้วมันบืนปลานี่หลายเลยตอนนี้นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็อันน้องชายไปใส่อันม่อง ไปใส่ม่องฝนตกหนักเลยนะ แล้วก็ได้ปลามาหลายเติบทุกคน นี่ให้ล้านทรายเสียบนะ เสียบนี่บ่ กวนให้มันแป้น นี่เห็ดเป็นวางไว้นะเห็ดเป็นระเวิงไว้ เพื่อว่าเฮาสิปอนเหยื่อลง เพอปลาดุกนี่มันหมักอยู่ทรงๆแน่นะ
เสียหน้าว่ะ
โอ้สีเสือกับเขากับหญ้าเลยเนาะ โอ้จากกันใดอันเสือจากกันใดหญ้า สีเดียวกันเลย ตำลงอีก โอ้ เบาคำไล่ห้องอยู่พนี่เฮือนเพิ่นนะแจมๆเฮือนเพิ่นเลย ฮะ ใส่เบ็ดใส่เบ็ด หากันมาแต่หน้าบ่
เออแม่งเขาเม็ดมันงับผู้นี้ฮะ นอน
เหมือนแล้วบ่แล้วจากดัง
เลยบัวแม่งดิ
เออได้อยู่2-3ดัง
โอ้เร็วเลย โอ้เร็วเลย
โอเคนี่ก็ได้อยู่2-3ดังทุกคน เดี๋ยวเราใส่เลยก็เราสิปะไว้นะ ปะไว้เลยประมาณทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเราสิกลับมายาม นี่ก็ตะเวนยังสูงอยู่ทุกคน เดี๋ยวเข้าไปในบ้าน
นี่คือเบนที่
นี่ก็เป็นน้องเฮานะ
ว่าได้ปลาแดงนี่ป่อย
ปล่อยป้านี่ปล่อยลายเติบอยู่ทุกคนลายทุ่งอยู่นะ
เสือเบ็ดอนุพันธ์ถือมาเลย เป็นปล่อยนี่ปลาแดง ปลาแดงคือปล่อยวัดบ่มาปลาดุกเอาปลาดุกคือปลาแดงทำไปแบนปล่อย
ปน
ป้าในลายนะ เพราะว่าคำๆนี่ มันขึ้นมาลอยนี่เลยนะทุกคน ว่านเนี่ยเฮาเกลือไปเลยเกลือบางที่ อาทิตย์หนึ่งเกลือเท่าหนึ่งนะทุกคนบ่ได้เกลือตลอด
เอ็ดฝาเนาะ เยอะจริงๆเนาะ
สาวพุทธาคนงาม
นี่ ยังอ่ะไปเลยละ
เออ
จะช่างคนเฉย
อันนี้ได้สาวพี่เลิศเลยฮะ
ตาแค่คนโล
ดาวิตี้
โอ้ อันนี้บ่อ้วน
ดาวิตี้โคเช่
บ่อ้วนคนรอ แม่นปะ คนงามแท้นี่ต้องยางทั้งหนาเลย
เนาะ
ผู้สาวกะลักลี่อยู่โอ้ย
ลักลี
ผู้สาวเบาโก้ นี่ก็ เพิ่นกลับมาแต่ให้แต่หน้านะ ช่วงนี้มีแต่คนไปอยู่ไห้อยู่หน้าเมื่อ มื้ออื่นนี่ก็มาอยู่บ้านได้เนาะเตรียมมัน เอามาเฮ็ดปีเลอนี่ฮะ
ห่อข้าวต้มมืออื่นเด้บุญเด้
โอ้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นเนาะ
เออ ย่างไหมล่ะเอ็ดพยุหัน
ห่อข้าว ห่อข้าวสลากเนาะ
ข้าวประดับประดินเด้
ข้าวประดับประดิน แต่ถ้าช่วงสมัยตะกี้ก็ พอเขาห่อข้าวแล้วนะก็สิมีแบบว่า
ยกข้าวเลยเนาะ
จกข้าวแบบว่าไปอัน นั้นได้ทุกคนตื่นแต่เช้าเลยนะไปหยาดกัน ถ้าสมัยแต่ก่อนเนาะ คือเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ บ่มีเดี๋ยวนี้
ยกได้เลย
สมัยแต่ก่อนก็แบบว่า อึดข้าวแน่ อึดข้าวก็บางเฮือนเขาก็เอามาแล้วก็เอามากินนะ แต่บาง คนเขาก็เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังก็เอามาเลี้ยงหมูเอามาให้หมูเนี่ยนี่ได้ แม่นล่ะ ช่วงนี้ก็คึกคักแน่หน่อยนึงทุกคนเพราะว่า คนเขา อยู่บ้านนะ หลายแต่ เพราะว่าช่วงยามบุญยามหยังนี่คนก็เขาสิมาหลายแต่ว่า ถ้าช่วงวันปกตินี่จะบ่ค่อยมีคนนะ แถวบ้านนี่ เงียบกริบเลย เด็กหน่อยก็พากันเล่นๆอยู่ จะหน่อยมันขาดแล้ว โอ้ยางเข้ามาก็สังเกตเห็นเขาตำเขานะทุกคน ตำเขาเตรียมเห็ดขนมข้าวต้มแล้ว เพราะว่า ใกล้จะวันบุญละ
เออจะได้เงินนะคะถึงก็เอ็ดนี้ได้
เตรียมเห็ดขนมนะบ่นี่ฮะ
เออ คือปลาเด้อ100
พอเลย
เงินค้าทายไปได้ไหม
พอเลย
100
100 100กีบนี่
บ่แล้ว
อย่าว่า100กีบให้1,000ก็เป็นนั่นแหละ
ชู้เพื่อใดเผาเกาเงินพันลุงบอก
ต้มมกอื่น
โอ้เห็ดข้าวต้มมกเนาะ
ต้มมกลงวัด
จะต้องตำข้าว ตำเก็บไม่ได้ โกชะ
นั่นเห็ดเขาเขาเหียอีก
คนเมืองลาวตำข้าวมีเป็นว่าแล้วเนาะตะไก่
โอ้ยมันก็สุดน้ำตะไก่นะ
คือได้ตำกันฮะ
อันนี้บ่
คือได้อ่ะตำจนแล้วเห็นคือ
ลงนะแม่
โอ้ อึบ อึบ โอ้ยยันมันตะเลินเชล่าเด้
ตำเข้าไปแต่นี่เมยไปเลย
จะติมนะเมื่อเจ้าท่ายอันนี้ตะล่าเว้ย
เมื่อยปะติม
แต่กำเมยแต่อยู่อุ้ย
เมื่อยเฮ็ดได้เลย
มีเธอเฮากองผัน
เฮ้ย
เธอเฮาแล้วส่งไปเฮาประเทศนอกพุ่นเนาะตะล่า
เผื่อมีผู้บ่าวฝรั่งมักนั่นเด้เฮ็ดได้เลย
เออ
ไปตัดต่อคลิปอีกดิ
โอ้ถ้าติดต่อมามักสติมบ่ะ
เนาะ ติดต่อเขาเลยอีกแล้วเจ้ากะ
อ่า
โอ้ยมากันยาว
นอนขอเพลงให้ฉันอีก
เป็นผู้คนเลย
โม่ผมมีจะไปที่นี่เนาะ
ในผูต่างประเทศ
ไปบ้านนั้นมึงนี่นะกว่า
ในเงินเหรียญเนาะ
จะพลอยได้ออมแล้วผมก็ตัดเสน่ห์กับเขาไทย ต้องมีหูเมอพอแต่จะติ่มเฮ้ย
อันนี้ก็โคก
ยานไปตาเล่าไทยเอา
ถึงให้มันอ่อน
โอ้เกินสองเถื่อเนาะ ไปใช้กำไร
กำไรก็
ถ่ายโลกเพราะคำไรเจ๊เจ้า
เจ้าบ่อันตัดเพิ่มกำไรก็
บ่
เจ้าสิตัดเพิ่ม
อันนั้นเมตารองหน้ากับผ้าแกชอบน้องไม้อยู่
อันเลย
<laughs> น่ะนี่เห็นเลย
อุตส่าห์รักอันนั้นเลย
เมื่อเรื่องนี้เหรอนี่
สิเลอร์นี่ฮะ
น้องไม้
หน่อไม้
เออ
อ๋อโทษได้ไล่ขนาด
เอาเหินเขาที่ได้
ขอกินนะก็ไอ้กล้วยนะ กินนะ โอเค
เอาเดินเขาที่ได้หน่อไม้กะ
อืม เออ
หาหน่อไม้ตามเฮิน
เยอะ
เขาไปหา
หาง่ายแล้วนั่นน่ะเนาะ โอ้โห
เช้าได้ไปหา
มื้อนี้ก็คึกคืนแน่ทุกคนเพราะว่าคนอยู่แถวบ้านนี่นะเต็มเลยมื้อนี้เพราะว่า อันเขาเริ่มเตรียมหยังหาใบตองใบหยังนะ มาเตรียมเฮ็ดขนมข้าวต้มเด้ช่วงนี้ อ่ะนี่ก็ พอดีเฮาถ่ายทุกคนนะครับชมในบ้านนะครับ เดี๋ยวบัดนี้ ถึงเวลาแล้วทุกคนถือว่าเฮิงเติบนะ แต่นี่ยังบ่ฮอดทุ่มหนึงดอก แต่ว่าเดี๋ยวเฮาพยายามมึงก่อน อ่ะนี่ก็คือเก่ามากอะ ถึงบ่ นั่งเลยโอ้โหย <laughs> ป้ายังนี่ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
เอา
ไม่ไปงานนี้
ได้ปลาเค็ง
จะพาไปตู้
นะได้ปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> ไป
แรก
ใส่เลยเสียบไปเด้อจัน
มาก็จันยังเชื่อถึงเก้า
เออ ถืออยู่บ่ โอ้ยปลาเค็งหน่อยอีกแล้วทุกคน
แล้วก็แม่งมาก็ยังเชื่อถึงเก้าเนาะ
เป็นเชื่อ เสียงเล่นเนาะ
เสียบไปก่อน
เบ็ดเป็นยา
มาดอก มาดอกมันแต่ปลาเค็ง
เก่งไหมเชื่อ
ถือบ่
เอา
โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ยตายแล้ว เฮงก็เฮงโพดเห็นว่าก็ โอ้
ร้อนตัวนี้ เสียงมันนี่เลย
อยู่ร้อน อยู่ร้อนแล้วคุณเชื่อ
เห็นแล้วเลย บ่ถืออึก
อ้าวได้แล้ว
ปลาเค็ง
หลัง
ข้างหลังนี่คือมันที่ของเก้า
ไม่รู้ บิดเลย
มันแต่ปลาเค็ง ฮะ ถือบ่ ถือบ่ถือบ่
ก็ลงเขาเยอะนี่
ถือบ่ โอ้โอ้
คนไม่
บ่แม่นปลาเค็งหน่อยนะ
อ้าวโอ้ย ไปน้อยเฮ็ดชุบ
โยยันวะ
ว่าดึงตัวกามมันอยู่
ก่อนเบ็ดจุ่มลง
เออ
ก่อนเบ็ดจุ่มห้อง ไปเถอะ
เห็นบ่ เหมือนหลุดล่ะ
โอ้อันนี้ก็ผู้เดียว
บ่
ผมไปแล้ว
เออเดี๋ยวเอาด้านนี้ก่อนเอาด้านนี้ก่อน
ไปจะไปได้ดอก
งงหนักว่าเลย
ชื่อ
ถือบ่
ชื่อ ลูดบึง
หลุดละ โอ้ย
แม่นอะไร
โอ้หลุดหลุดหลุดทุกคน
เบิ่งนี่
พอทุกเบิ่งดูอันนี้จะกะ
มาปลาเย็นก็ได้อะ
อุ้ยเอียนเอียน อุ้ยเอียนทุกคน
ตัวไหนอีกโอ้โห
โอ้แสดงว่าเอียนคือกันน้องใดนี่ฮะ โอ้
บักเอียนอันนี้มึงมาเอสตะเบ็ดกูอยาก
โอ้ตัวใหญ่เลยทุกคน
โอ้ หน้าอีเอียนอันนี้กับบักเอียนอันนี้แหละ
เอ๊ะแหละนั่นก็รู้กัน
เห็นแล้ว
น้องล่ะ
กดดู
ขัดเบ็ดปีนคอก มันเจ็บอยู่แน่นกินนี่จัน
โอ้แถวนี้อันลายเนาะ
มันเจ็บอยู่แน่นกินนี่เฉย ได้บ่
ได้ได้ได้
จับหูมาละ
จับ อันนั้นเบิ่งเด้อ
คุณมาไหม น่ะ น่ะเชื่อ มันห้องน้องกัดเบ็ด
โอ้
เราก็ยันเอ๊ะเละในตุก
โอ้นี่โอ้ หัวมัน
ปลดได้มันครบเลยจันครบปลดได้
น่ะอย่าหลุดเอา
ฆ่าคนไหน
อย่าหลุดแล้วมัน
อืม
ไปหามันค้อนไปแม่ง
อ้าวขอหน่อยสิเดี๋ยว
น่ะหลุดอ่ะ
ดึงฮักบอลเป็ดนั่นก็ได้ ฮักบอลนั้นมันได้
ฮักบอก
เออ
ยักษ์กระยานี่มันดึงใจนี่
เออดึงคลายชายมันขาดเลย
เออดึงโลดึงโล
เอาแห้วกัดมึง
อย่ากัดเด้มันรูดเด้ มาพันจับมันมีดูเด้
เออมันหลุด
ไปเย็นมืน มีจักบ่ ดึงนึงจันดึงจ่ายเบ็ดไปพุ มันไปเย็นเลยนะคุณน้อง
โอ้
ผัดเบ็ดลงนะ
โอ้นี่นะได้ละ ตายแล้วเหรอวะ เออโอเค
เจ็บปะไหม
อ่ะถือว่าได้เอียนตัวหนึ่งทุกคนแต่ตัวนะฮะ มันรุดนะ แถวนี้เอียนถือว่าเอียนลายนะ มีด่างนะฮะมันรุดไป จักมันยังนะแต่ว่ามันดึงแห้งนะ
คือของจริงแหละ
ฮะ
เอ็ดละ แม่งก็จะเชื่อเดี๋ยวนี้
อืม
แม่งก็เชื่อเดี๋ยวนี้บอกแม่ง
ถือบ่ ถือบ่
ลุก
ถือบ่โอ้
เข่ง
ตัวใหญ่ได้มัน
<laughs>
ดำเลย
มันแต่ปลาเค็งนะ
เอาถือได้ไหมแบบนี้
มีเยอะเชื่ออ่ะ ลูกเอามาทางเบ็ดเลยมีเยอะเชื่อ พวกนี้ถึงเยอะมา เอามาทางเบ็ดเลยเนาะ
ฮะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับแล้วทุกคน ถือว่าล่องใส่เบ็ดเบิ่งกะ มันแต่ปลาเค็ง <laughs> ปลาเค็งแล้วก็ได้เอียนตัวหนึ่งนะ ฮะ เดี๋ยวบัดนี้เราก็ได้เดินทางกลับแล้วทุกคนเอา
ตัว
ตำมันยังไงอะ
ตำมะซิลี
ตำเห็ดนะเลย
ตำเฮ็ดข้าวต้ม
โอ้เห็ดข้าวต้มเนาะ
ไปมั้ง ไหม ก้าวว่านอนน้ำพอแล้วมั้ง
เราอาบน้ำเราบอกแล้วเดี๋ยวก็นอนน้ำติด
อืมต่ำก็ เห็นเลย
ยิ้ม ดีกาดเลย
อ๋อเหี่ยมืด พุทธาเอ้ย อ่ะนี่ก็ตำแล้วแหละทุกคนตำแล้วก็เพิ่นเอามาครึ่งนะบัดนี้
เออ
อันทั้งลุมนะเป็นอิหยังนะฮะ
ทางลุ่มมันก็เข้า
เข่าบ่
เออ
ผสมกับเขา
เออผสมกับข้าว
เอามาครับ สาลี่นี่ผสมกับเขา
อืม
โอ้ เห็ดขนมเนาะ
เออขนม
มื้อแน่นอนอันห่อเขานี่
อืม
ทุกคน นี่หลังจากที่เฮา มาแต่ยามเบ็ดกะ กลับมาก็เห็นเพิ่นตำเลยนะแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมอีก
อืม
<laughs> สุดหน้าตำเขาบัดนี้ตำมัน อันนี้
ตำมักสาลี่
ตำมักสลีเนาะ
อืม มีหลอดด้วยพ่อก้าวหัน
บ่รอดบ่รอดมันเปียกเด้ซะ
เนาะหลอดอยู่บ่
โอ้บ่นะบ่รอดเลย
มีหลอดนั่นน่ะคะเล่าก็คะล้นเนาะ อย่านะ
เฮ็ดเอาเด้อ
เฮ้มันนั่นก่อนบัดนี้
ใส่บดเอาบ่ได้บ่
จ้ะบดปุ๊บเปะ มันก็มีห้าม มันมีแห้งอันเด้ บดแกลังได้มันเปะ
เออ ตำนี่ก็ยังบ่แห้งเนาะ
อืม เฮ้มันนั่นก่อนเฮ้มันห้าวก่อนนั่งต่ำ
นี่พ่อคำๆมากก็ได้ยินเสียงเทศเสียงหยังอะนะเสียงเขาจมมนต์เนาะ
อืม
<laughs>
มาอื่นนั่นอินละ
มื้ออื่นนี่แห้งหลายแล้วเนาะ
เออ มาอื่นมันก็ลงพังเทศพังธรรมละ
เออ
เทศข้าวต้มข้าวนมห่อข้าวฉากข้าวลีกละ
อืม
ข้าวต้มข้าวนมแล้วมาอื่น แมลงเขาก็ห่อละ
เออ ห่อมื้อแลงนี่หรือมื้ออื่นพุมื้ออื่นเช้า
มาอื่นพอละ อืมตอนแรกมาอื่น
เออตอนแรกมื้ออื่นเนาะ
มึงกลางคืนคืนนี้มาอื่นเขาก็ห่อละ
โอ้
มีได้เนาะ
อืม
ขันมีมันจะเด็ดอีกคนยังได้ตับ
เออมีแต่ถามมันแห้งก่อน
เออ
ฮะไปก่อนให้มันแห้งๆพงๆหน่อยจังนะ
เอาไป เอาไว้เนี่ยดมกับยันมาขึ้นคุก
เออ อ่ะ อ่ะบัดนี้เฮาก็ นั่นแหละทุกคนถ่ายให้ทุกคนนะครับชมอีกหลังจากที่เฮากลับมาจาก ใส่เบ็ด อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปเพียงส่ำนี้แหละทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะ